สวัสดีค่ะ Handmade by Ubonsri นะคะ วันนี้จะทำดอกไม้ เป็นดอกคล้ายๆดอกกุหลาบแล้วมีกลีบเหมือน ดอกบัวก็ได้ใกล้เคียง และห่อด้วย สบู่อยู่ข้างในเป็นของขวัญของแจกของชำร่วยนะคะ ปกติเราเคยใช้แถวบ้านนะ สมัยก่อนใช้แจกงานบวชก็จะมีผ้าเช็ดหน้าผืนบางๆผืนหนึ่งแล้วก็ห่อด้วยสบู่หอมนะคะ นี่เราก็เลยมาประยุกต์เป็นผ้าขนหนูเพราะผ้าเช็ดหน้าไม่มีคนใช้แล้วนะ ไม่เห็นมีใครใช้เลย แล้วก็ทำเป็นดอกไม้นะคะ เดี๋ยวจะทำให้ดูนะคะ วัสดุอุปกรณ์ก็มี ผ้าขนหนูผืนหนึ่งหรือผ้าเช็ดหน้าเนี่ยแหละผืนหนึ่ง แล้วก็สบู่หอมก้อนหนึ่งนะคะ เราก็จะทำให้เป็นตัวนี้นะ ตัวนี้ สวยๆน่ารักน่ารักทำให้ดูนะคะ เราจะ คว่ำผ้าลงมันจะมีตัวเย็บอยู่มุมนี้นะ เราไม่เอาเพราะว่าเดี๋ยวพอจับจีบปุ๊บไอ้ตรงเย็บเนี่ยมันจะขึ้นข้างบนเราไม่เอาเราก็เลย คว่ำผ้าแล้วก็เอา สบู่ตัวเนี้ย วาง เราจะวางแบบนี้ก็ได้หรือวางแบบนี้ก็ได้ แต่ชอบวางแบบนี้นะคะ แล้วก็จับ สี่มุม ลองจับดูพังๆกันว่าให้มันเท่ากัน ถ้ามันเท่ากันแล้วมัน จะง่ายให้ปลายมันเท่ากันก่อนนะ จับเขย่าอย่างเงี้ย เสร็จแล้วเราก็ปล่อยออก แล้วเราก็ จับให้มันเป็นกลีบ เหมือนเราจะห่อมันอะเราห่อเตรียมไว้นะ ห่อสี่ด้าน เอาสี่ด้านเลยนะ มือยุ่มไว้ สี่มุมเนี่ยขยุ่มไว้ แล้วเราก็เอาขึ้นมา แล้วก็จับ สวยๆ ให้ตึง ตรงนี้ให้ตึงๆนะ จับให้สวยๆ เดี๋ยวเราจะใช้หนังยางรัดนะคะ หนังยางเส้นหนึ่ง ใครมียางสีใช้หนังยางสีนะ เรามีหนังยางแบบมัดแกง <laughs> เราก็ใช้หนังมัดสองทบ มัดสองทบพออยู่นะ เนี่ยมัดสองทบพออยู่ แบบนี้ แล้วก็กางออกมาแบบนี้ แล้วจะเป็นสี่กลีบพอดีพอดีนะ เห็นนะ สี่กลีบพอดี ดึงนิดนึง ดูว่ามันเท่ากันไหม เสร็จแล้วเราจะทำแบบนี้ แบบนี้นะคะ จับกลางไว้ก่อน เตรียมไว้ เราจะพับมันลงเพื่อจะทำเป็นดอกไม้ อย่างนี้ เราจะพับลงแบบนี้นะคะ นี่เราก็ไปดูหนังยาง เห็นนะ มีหนังยางเนี่ยหยิบขึ้นมา เส้นเดียวก็ได้ หรือจะหยิบหมดเลยก็ได้ หรือจะใช้เส้นใหม่ก็แล้วแต่ แล้วก็เอาพับปลายลงนะ พับปลายมันลงไป ปลายลงแบบนี้ จับเตรียมไว้ก่อนนะ กระดกกระดกไว้ก่อน เท่านี้ก่อน ทุกมุมเลยนะ ทำทุกมุมเลย หยิบหนังยางขึ้นมาแล้วเอาปลายใส่เข้าไปแล้วจัดปลายก่อน ทีละขั้นตอน เท่าๆกัน มันดูมัน เหมือนกลีบดอกไม้ อันนี้สี่มุมเลยนะ หยิบขึ้นมาสี่มุมเลย ใส่เข้าไป จับเตรียมไว้ก่อน ให้ครบสี่มุม แล้วก็จับให้ปลายมันสวยๆไว้ก่อน นะ เห็นไหมให้ปลายมันกระดกนิดหนึ่งจัดไว้ก่อน พอเสร็จแล้วใช่ไหมพอครบสี่มุมก็จะมาทำดอกไม้แล้วก็จับ วิธีการนะคะ ทำให้มันกลีบๆอ่ะทำให้มันเป็นกลีบๆอันนิ้วใส่เข้าไปก็ได้ทำให้มันย่นๆกลีบๆพอเป็นทรงอ่ะ อาจจะไม่ได้ทั้งหมด ยุ่มๆนะ จับให้ขยุ่มขยุ่ม เป็นกลีบดอกไม้นะคะ เอามาเบียดกันเอามาเบียดกันลงรอยต่อเนี่ย ดึงมันยุ่มยุ่มมันหน่อย ยุ่มยุ่มให้หมาใกล้ๆแล้วมันร้อง <laughs> มันเล่น ยุ่มยุ่มเลย อาจจะมีเสียงเข้าหน่อยเขาเล่นอยู่ไม่ไกล นี่นะ ยุ่มยุ่มแล้วก็ใส่เข้าไปจับให้มันสวยๆอ่ะ นะให้มันเป็นดอกๆแล้วปลายก็ กระดกขึ้นมานิดนึงน่ารักหน่อย นะ จับปลายมันขึ้นมา ทีนี้ก็จับ ให้มันเท่าๆกันอะดูให้มันเท่าๆกัน ให้มันไหนเล็กไหนใหญ่เราก็ดึงๆนะ ให้มันเท่าๆกันมันจะได้สวยๆนี่ สี่มุมนะ นี่ประมาณนี้แล้วตะกี้เราเอา ดอกเข็มที่บ้านมาใส่ให้มันดูแบบมีสีๆนะ เพราะนี่มันส้มทั้งอันแล้วก็ให้มันมีสีสันนะแล้วก็เลยใส่เข้าไป ประมาณนี้นะคะ เราก็จะได้แล้วอันนี้เห็นไหม แล้วแต่เราดึงมากดึงน้อยปลายมันก็จะออกมานะคะทำเป็นของขวัญของชำร่วยสวยๆน่ารักน่ารัก สีสวยด้วยนะแล้วก็ผ้าหลายๆสีมานะคะ ก็จะได้หลากหลายแล้วก็เอาไว้แจก ใครที่มีงานบวชแล้วก็เชิญเพื่อนเชิญญาติมาถือของงานบวชนะก็แจกตัวนี้ให้เขาไปนะคะ ก็จะได้ ของขวัญเล็กๆน้อยๆเป็นน้ำใจกันนะคะ ก็นี่แหละค่ะของขวัญของฝากของชำร่วยของแจกได้หมดนะ เป็น อะไรเล็กๆน้อยๆที่ทำไม่ยากเห็นไหมคะ สวยไหม สีเป็นแหลนเลย เราซื้อผ้าสีอื่นมาเปลี่ยนได้นะเพราะอันนี้มันอาจจะเหมือนสีพระไปหน่อย <laughs> สีหวานแหวว ส้มเชียก็ประมาณนี้นะคะ ก็ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะขอบคุณมากสวัสดีค่ะ